มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ ทางช่อง YouTube Toyota ทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Yaris ATIV รุ่น Smart นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ราคาจัดจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หก สปีดนะคะ แล้วก็ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ คันนี้จะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสอง แรงม้านะคะ ราราคาย่อมเยานะคะ จับต้องได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเจ้าตัว ATIV Smart คันนี้นะคะ น่าใช้ขนาดไหนนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ให้ลำแสงสว่างเป็นสีขาวนะคะ ชัดเจนลูกค้าขับได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของล้อกันเลยนะคะ ล้อของเขานะคะจะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เป็นล้อ two-tone นะคะดำปัดเงานะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับซีรีส์ยาง หนึ่งเก้าห้าทับ หกห้า อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวของเขาขนาดใหญ่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้มือเปิดของเขาก็มีขนาดใหญ่นะคะ เปิด ปิดประตูรถได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ง่ายดายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะว่า ATIV Smart คันนี้น่าใช้ขนาดไหนนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวไฟเบรกของเขานะคะ ก็เป็นแบบ แอล อี ดี อีกเช่นกันนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะในส่วนของท้ายรถกันเลยนะคะ ตัวนี้ท้ายของเขานะคะจะเปิดได้กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ท้ายรถของเขานะจะมีขนาดใหญ่ใส่สัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายของเขานะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องส่องถอยด้านหลังนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอตรงกลางเป็นแบบสัมผัสนะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ พร้อมกับเส้นกะระยะนะคะทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารกันเลยนะคะ ห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้เป็นห้องโดยสารที่มีขนาดกว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้นั่งได้สามท่านสบายๆเลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ มีที่วางแก้วให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ เราไปดูในส่วนด้านหน้าต่อกันเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้ แผงข้างประตูของเขานะคะ ตัวนี้กระจกจะพับ เก็บแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ล็อกปลดล็อกรถกระจกด้านคนขับจะขึ้นลงออโต้นะคะ แล้วก็อีกสามบานก็เป็นไฟฟ้าเช่นกันแต่ไม่ออโต้นะคะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอจะเป็นแบบสีขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็เกียร์ตรงกลางนะคะ ตรงนี้แล้วก็เบาะภายในของเขานะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบ two-tone นะคะ จะมีสีน้ำตาลตัดเข้ามาด้วยนะคะทำให้ภายในรถดูสว่าง แล้วก็ดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเจ้าตัว ATIV Smart คันนี้นะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจหน่อยมีโปรโมชั่นดีๆ แคมเปญพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เพียงทักมาสอบถามแคมเปญกับหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยฝากเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าเริ่มต้นดาวน์ศูนย์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำสำหรับพนักงานบริษัทอายุงานเกินสองปีนะคะ ก็ดาวแบบไม่ต้องมีคนค้ำเช่นกันนะคะ แต่เริ่มต้นที่ดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ลูกค้าเก่าค่ายอื่นก็ดาวห้าไม่ต้องใช้คนค้ำเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ATIV ตัว Smart นะคะ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ หน่อยมีเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจบคลิปฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ